พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการสืบสารการสาธารณสุขด้วยน้ำพระราชาหฤทยัยที่ทรงห่วงใหญ่อาณาประชาราษฎทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทธรด้วยสายพระโลหิตแห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่กรุงสุขโขทยัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงทุกพระองค์ ทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทรอ,อย่างแท้จริงทุกพระองค์ทรงตระหนักว่าสุขภาพภารณามัยของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและการพัฒนาชาติบ้านเมืองหลนกล้าวลนกระมอ่อมรัชกาลที่สิบได้ทรงสืบสารงานการแพทย์และสาธารณาสุขด้วยน้ำพระาราชหฤทยัยทรงรักและห่วงใยราษฎร ด้วยพระกตัญุภาพสูงยิ่งต่อบุรพกษัตริยาธิราเจ้าที่ทรงริเริ่มและทรงก่อตั้งไว้ซึ่งขอยกตัวอย่างโดยย่อดังนี้รัชการที่หนึ่งทรงรวบรวมตำรายาทรงตั้งกรมหมอโรงพระโอสถหมอหลวงหมอราชรัชการที่สองทรงรวบรวมคำพีแพทย์ตรากฎหมายพนักงาน พระโอสถถวายรัชกาลที่สามทรงริเริ่มงานปลูกฝีป้องกันโรคติดต่อทรงก่อตั้งโอสถศาลารัชกาลที่สี่ทรงพัฒนาการแพทย์แผนโบราณและการแพทย์แผนปัจจุบันรัชกาลที่ห้าทรงสร้างโรงพยาบาลวางหลังหรือโรงพยาบาลศิริราชทรงสร้างโรงเรียนแพทยยากรก่อกำเนิดสภากราชาติไทย รัชกาลที่6ทรงประกาศพระราชบัญญัติการแพทย์ตั้งกรุ่มสาธารณสุขสถานสาวพากองอนุสภากาชาติโรงเรียนานางพยาบาลของสภากาชาติและโรงพยาบาลจุลาลงกรรัชกาลที่7ทรงให้กำเนิดกระทรวงสาธารณสุขและวชิรพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีทรงปรับปรุงโรงพยาบาลพระปกเกล้า ทรงตั้งมูลนิธิพระปกเกล้าว,วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบ,บรุรีรัชกาลที่8ทรงสถาปนากระทรวงสาธารณาสุขทรงสร้างโรงพยาบาลอนันทมหิดลสมเด็จพระมหิดตลาดทิเบตอดุญเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันทรงอุทิศทั้งพระราชทรัพย์และพระวรากาย พัฒนาการแพทย์แผนปัจจุบันให้เจริญก้าวหน้าเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยมาจนถึงปัจจุบันสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระมารดาของการแพทย์ชนบทและพระมารดา แห่งการสังคมสงเคราะห์ทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอ,อสอวมูลนิธิขาเทียมและมูลนิธิธัญรักร์รชการที่9้าทรงยึดมั่นสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิดลราธีเบสอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงริเริ่มหน่วยแพทย์พระราชทานโครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานโครงการแพทย์พิเศษตามพระราชประสงค์หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานโครงการศะัละยแพทย์อาสาราชวิทยาลัยศัะละยแพทย์แห่งประเทศไทยโครงการแพทย์หูคอจมูกและโรคภูมิพแพ้พระราชทานโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ และส่งตั้งคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ลุนกล้าวลุนกระหม่อมรัชกาลที่สิบส่งตั้งพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยมที่จะสืบสารรักษาและต่อยอดการสาธารณสุขเพื่อคนไทยทุกคนทุกหมู่เหล่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจึงก่อกำเนิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่28ธันวาคม พุทธศักราช2519าจำนวน21แห่งในภาคเหนือ6แห่งภาคตนออกเชียงเหนือ9แห่งภาคตะวันออก1แห่งภาคกลาง1แห่งและภาคใต้4แห่งเพื่อดูแลสุขภาพประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงการแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดเวลาที่ผ่านมาพระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมดูแลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง21แห่งและประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เองแม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยห่างไกลเพียงใดก็ตามพระเมตตาดังสายฝนริน เป็นที่ประจักษ์และทราบซึ้งในหัวใจของแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และประสบกนิกรทุกคนความปลอดภัยความทุกสุขของประสบกนิกรอยู่ในสายพระเนตรพระกันพระราชาหฤทัยเสมอมาจึงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณาสุขมาอย่างต่อเนื่องอาทิปี2537ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการ อำนวยการจัดสร้างอาคารศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถปี2539ทรงเป็นองค์ประธานและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างศูนย์วินิจฉัยบำบัดร,รักษาผู้ป่วยมะเร็งครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้พระราชทานชื่อว่า ศูนย์มหาวชิวราลงกรณ์ธัญ,ญบุรีสถาบันมะเร็งแห่งชาติปัจจุบันคือโรงพยาบาลมหาวชิวราลงกรณ์ธัญ,ญบุรีปี2550พระราชทานพระราชดำริจัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชนหมู่บ้านสันติสองตะบลแม่หวาดอำเภอทานโตจังหวัดยะลาปี2554 ทรงสนับสนุนโครงการตรวจสุขภาพภิกษุสามเณรผู้นำศาสนาทั่วประเทศสุขภาพของคนไทยคือหัวใจของพระองค์ในปี2558ทรงปลูกฝังค่านิยมรักสุขภาพรักสิ่งแวดล้อมกตันยูกตะเวทีต่อบุพการีด้วยพระยานทั์ที่ก้าวไกลนี้โครงการไบฟอร์มัมปั่นเพื่อแม่และ ครงการปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad จึงเกิดขึ้นด้วยพลังแห่งความกระตัญยูและพลังความร่วมใจสามัคคีของคนไทยทั่วประเทศปี2562ทรงพระราชทานเงินกว่า2,400ล้านบาทจะซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์และพยาบาลและสถานพยาบาล27แห่ง ทุกของประชาชนคือทุกของพระองค์พระองค์ผู้อยู่เคียงข้างประชาชนเสมอช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พระองค์ทรงศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึง้งพระราชทานคำแนะนำต่อรัฐบาลและกระทรวงสาธารณาสุขพระราชทานถุงยางชีพโดยทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระม,ม่อมให้จิตอาสาพระราชทานเป็นผู้เชิญถุงพระราชทาน ให้แก่ประชาชนในชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครกว่า1,70,000ครวัวเรือนในปริมณฑลกว่า30,000ครวัวเรือนและต่างจังหวัดที่ได้รับผลกระทบพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องช่วยหายใจให้แก่โรงพยาบาลทหารตำรวจและโรงพยาบาลในจังหวัดต่ตางๆ โดยพระราชทานแล้วจำนวน200เครื่องพระราชทานเงินและสิ่งของให้แก่กรมราชทันเพื่อใช้ในเรือนจำทั่วประเทศพระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์สื่อสารจำนวน8คันให้แก่ศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจำนวน4แห่ง กับพระราชทานแก่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอีกจำนวนสแห่งรวมถึงทรงพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อโดยให้ดำเนินการก่อสร้างให้โรงพยาบาล20แห่งทั่วประเทศเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 และเพื่อให้กรมควบคุมโรคทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทรงได้นำรถตรวจชีวะนิรภัยที่ศาสตราจารย์ดร์นายแพทย์วิปรวิประศิษิ์น้อมกล้าวถวายจำนวนหนึ่งคันไปทดลองใช้งานทรงแก้ไขปรับปรุงจนมีประสิทธิภาพสมบูรณ์เป็นต้นแบบมาตรฐานและโปรดให้สร้างเพิ่มอีกส2คันตามต้นแบบนั้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และพระราชทานกลับมาให้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรวมจำนวนทั้งสิ้น13คันสำหรับใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนวันนี้ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์แล้วว่าแม้จะประสบภาวะวิกฤตจ,จากพิษภยัยใดแต่คนไทยจะอยู่รอดปลอดภัยด้วยน้ำพระราชาุไทย และพระหัตถ์ที่โอบอุ้มแห่งอ,องค์ององพระบาทสมเด็จพระจุลหัวราบรมราชนีพระบรมราชวงศ์พระองค์และความรู้รักสามัคคีของคนไทยทุกคน